เฮ้ยต้องข้ามถนนดูรถซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคไม่มีรถ หืม เอ๊ะ จะว่าไป เรามีรถอยู่นี่น่ะ เออ นี่ เอ๊ะ รถมันแปลกๆนะ นี่มันรถแท็กซี่ แกไปรับคนดีกว่ารับคนยังดีกว่าเยอะเลยฮ่า เออ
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 ไม่ใช่
เออลูกค้าบอกว่าเจ็บนะ ลูกค้าบอกว่าเจ็บ
ไปด้วยไหม
เอ้ยอีดอีด เงี้ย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  โอ้โห เออเออเออ เดี๋ยว ลูกค้าครับ ขอโทษนะครับพอดีผมเป็น ขับเป็นคนขับรถแท็กซี่ ใหม่ครับ เป็นบริษัทใหม่ครับ ผม ผมไม่ค่อยถนัดในการ รถแท็กซี่หรอครับ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ คุณก็ต้องเข้าใจนะครับเออ เลี้ยวเร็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 ว ตามทางมาเลยใช่ไหมพี่ครับ ใช่เออ เออพูดเพิ่มกับเราด้วยเนี่ย แล้วเราก็พูดเถอะ คลิปแต่คลิปไม่พูดเออตลอดหน่อย เพราะว่าผมชอบพูดเถอะ งั้น ฟิง อีดอีดเดี๋ยวกันเดี๋ยวก่อน
ไปนะ เอายาย
เนี่
ยายไปเอายาให้ควายก่อนนะ
ยเออ จอดกล้องสีเขียว
โอเคไหม นะ
นี่ มาส่งแล้วครับ ขอบคุณ เฮียสองร้อยบาท เจ๊ ชั้นสามเหรอไปไหม เออ นิสัยไม่ดีเลยพี่เนี่ยเฮ้อ เฮ้อ เออ เดี๋ยวนะ บืน กับรถก่อน ที่ไหนมีลูกค้าอีกบ้างเนี่ยขับรถตกไปเลย เออเออที่ไหนมีลูกค้าอีกบ้างเนี่ย ตอนนี้น่าจะไม่มีนะ ขับรถไปเลย ตรงนี้มีคนอยู่ อ๋อเราเลทสอง สองสองสองจุดสอง เออ ทำไมเราเลทน้อยยังเลย งั้นคุณลูกค้าอีดอีดมีใครขึ้นด้วยไหมครับ เออไม่มีลูกค้าที่เลทน้อยๆในเมืองนี้ ว่าทำไมเมืองนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย ดีบ นี่ คนไหนดีขอเลือกลูกค้าหน่อยนะครับ เออคนนั้นเฮ้ยคนนี้เรทสูงนิดหน่อยแต่ก็พาไปได้ ไปไหมครับ เออ ผมขับรถดีนะครับ คุณไปไหมครับ เออ ถึงนะ เฮ้สวัสดีครับ ขึ้นไหมครับ เดี๋ยว เออจอดไม่ตรงเลย จอดตรงๆถึงจะได้ ไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ได้เลยเด็ก สวัสดีครับลูกค้า เออ เออไม่ได้สักทีเนี่ย โอเค โอเคเฮ้ เฮ้ ลูกค้าบอกว่าเฮ้ เออภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเออ งั้น ดีบโอ้ดีแบบเท่ โชว์ดีเป็นหนึ่งสเต็ป นี่ ไฟดงไฟแดงไม่ต้องจอด ดี นี่ โอ้ย ขอเลือกลูกค้าหน่อยนะครับ โอ้ย มีแต่คนเลทสูงไปดีกว่า งั้น อันนี้เลท หัวคนนี้ก่อนดีกว่า เออ เลทน้อยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว นี่ครับ สวัสดี โอเค ไปส่งเขา อะไรคือรีวิวสะพานที่ขึ้นบอก รีวิวสะพาน อะไรไม่รู้ โอ้ กว้างใหญ่ไพศาล อี เออเออ ไปเลย ขับยาว ลงไปเลยเจ้าครับพี่ เดี๋ยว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 อีดอีดจอดก่อน เดี๋ยวโอเคครับจอดตรงนี้ใช่ไหมครับเออ ครับ นี่ ขอบคุณรถสวยเอา นี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้ขอบคุณที่มาส่งถึงที่แล้วเนี่ยรถสวยเออ นี่ เกิดออกมาจากสควิดเกมหรือเปล่าเนี่ยเฮ้อ ค่ะคะ ขับรถ เขาไม่ได้ไปทางนี้ รถ เอ็น พี ซี มาชนทำไมเนี่ย งั้น งั้นงั้น ตรงยาวเลยใช่ไหมครับพี่ ไปเลย อีดอีด เลี้ยวใช่ไหมครับพี่โอเค เลี้ยวอีดอีดนี่ไง แล้วมาแล้ว อ้าว ให้มาส่งหาเพื่อนเลยนะ เขาอยากหาเพื่อน นี่รีบ นี่ขึ้นสะพานครั้งหนึ่ง งั้น ไปเลย อีด ถือว่า ลูกค้าคนนี้ให้ไปส่งไกลแล้วเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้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 ยว นี่ งั้น งั้น อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่เลี้ยวตรงนี้ เมืองเล็กๆอะไร อีดไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงหากนี่อีดอีดอีดเออ ที่นั่น ลูกค้า อะไรนะ ขอโทษนะครับลูกค้า พอดีตึกพังนะครับไม่ไม่ต้องห่วงนะครับลูกค้าไม่เป็นไรใช่ไหม บอกว่าตายไปแล้วเนี่ย นั่งได้เยี่ยมมาก เออใช้บริการหน่อยนะครับโอ้โห เสาพังเลยเมื่อกี้ นี่ศูนย์จุดเจ็ด พี่ครับ เออ เอานี่ นี่ นี่ชึบ เฮ้ เอาไปเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าผมมีทางลัดนะครับ ผมรู้สึกว่าผมมีทางลัดแล้วไปทางนี้เลยนะครับ ไปทางนี้คือทางลัดครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับนี่คือทางลัดเออ ส่งเร็วทันใจแน่นอนครับ งึบปึ๊บ ต้องไปส่งเขาเร็วๆหน่อยเดี๋ยวลูกค้าโกรธเออ แต่ไม่ได้เงิน นี่เรานี่นี่เราเป็นแท็กซี่หรือ เออนักแข่ง นะครับไปส่งนะครับ โอเคครับ เออ ไปครับไปโอกาสหน้าเชิญใหม่ เขาคงไม่มาหรอก บริการเราแย่มาก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้เลทน้อยไป คนนี้เลทเยอะ สี่ สี่พันห้า โอเค ขอเล่นลูกค้าหน่อยนะครับพอดีพอดีอยากได้ลูกค้าเรทสูงๆนะครับ แต่ไม่เอาสูงเกินไปนะเออ อีดอีด นะครับไปไหนอะครับ เออ นี่ครับที่ทางลัดใช่ไหมครับ พี่ชอบไปทางลัด ทำไม แต่ผมมีทางลัดอีกนะครับ พี่ไม่ต้องห่วง แต่ผมมีทางลัดไปอีกนะครับ คือต้องไปทางนี้ครับ แมน ไปเลย เลี้ยวนี้นี่ เลี้ยว ตรงนี้ไปเลย โอเค แบบนี้น่าเบื่อหน่อยๆนะครับเออ เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถ เออ ขี่รถเร็วไปหน่อย อ้า ก็เลยซอย นี่ตอนนี้นี่เออเอออะไรนะ ลูกค้าบอกว่าอะไรนะ ระวังชนรถเขาด้วย อีอีเฮดสวัสดีครับ เรามาแล้ว เออเรามาแล้วเพื่อมาหาเพื่อนไม่เห็นมีเพื่อนทั้งคนเลย นี่ครับจอดเลย เอา จอดที่ตรงด้วยโห เกมดีมีคุณภาพดี เกมนี้เกมดีมีคุณภาพดี เย้ ได้เงินสามร้อย อ่ะก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้เลย ปิดคลิปลงน้ำเลย ลืมไปมันปิดคลิปลงน้ำเลยเนี่ย บ๊ายบาย ตัวอะไรอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย อาจจะมี กิ้งก่ายักษ์เบเฮมอสอยู่ก็ได้ บ๊ายบาย